อัดยังวันนี้อัดแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนาย RC Tv นะครับ มาเล่นเกมนะ เกมอะไรอะ Epis Bar อะไรสักอย่างเลยนะฮะ ไม่ค่อยเก่ง ผมจะเรียกเกมนี้ว่า สงครามมนุษย์ต๊องแตงฮะ สงครามมนุษย์ต๊องแตงฮะ มาเริ่มเลยในด่านแรก เลเวลแรก เขาให้เงินมา300นะฮะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ครับ เอานักเลงครับ ฟาร์ม ฟรีเทอร์ ฟีเทอร์ ฟราเทอร์ สักอย่างเลยฮะ ไปเอาไป ไปให้หมด เอาไปจนตังหมด หมดยังคนเต็มละไปครับ ไปบวกกัน ดูดิใครจะชนะ ของฝั่งเราสีฟ้านะฮะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสีแดงฮะ อ๋อ ตอนนี้แล้วครับ นักมวยได้ประจำการ เอ้ย ประจำที่กันหมดเรียบร้อยแล้วครับ สีฟ้ายังไง สีฟ้ายังไง สีฟ้าเดินเข้ามา เดินเข้ามา เดินเข้ามา ไล่ต่อย ชก ปืบ หงายท้อง หงายท้อง ไปครับ ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห นี่ นี่นะครับ โอ้ย มาเป็นมวยครับ มาเป็นภาคมวยแล้วครับ นี่ มันเกมอะไรนักหนา เอ้ย นี่มันเกมอะไรวะ ยิดเข้ มา ชนะอย่างใสสะอาดนะครับ ไปเลเวล2 เลเวล2มา อ้าว อะไรเนี่ย ไม่ขอบคุณ โอเค มาต่อกันเลเวล2เลยนะครับ นี่ต่อไปเอาไว้นี่ Water Rod นี่ครับ ไอ้ดาบครับ ผมจะเรียกมันว่าไอ้ดาบ เพราะว่ามันเท่ดีตรงไหน เท่ตรงไหน โอ้โห มันมา2กองครับ เรามากองเดียวก็เฟี้ยวได้ ไง ดังเปี้ยเปี้ยเลย เพิ่มเสียงหน่อย โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย โอ้ย ชนะ ชนะ โอ้ย ไอ้ฝั่ง อีกฝั่ง ไอ้ฝั่งแดงมันอ่อนครับ มันอ่อนครับ เอามาตัวเดียว โอ้ย โอ้โห ดูมันต่อยหน้า มันต่อยหน้า โดนดาบตีหัวแตกตาย ฮือ ฟันหัว ฮือ อุ้ย แม่งบอก อุ้ย มันบล็อกได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย เย็ดเค เราแพ้ครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ เอา อันนี้มั่ง สัก5คน อันนี้เอาไปเหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 โอ้ แค่นี้แหละครับ มา ดูดิใครจะชนะ ถ้ามันชนะนะ โอ้โห ถ้ามันชนะนะครับ ถ้ามันชนะนะ ผมก็จะเล่นอีกรอบ เงอะ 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 ถ้ามีเสียงรบกวนที่ดังๆมากก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอเบาเสียง ทีวีดีวีดีก่อนอ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นหวัดครับ ไม่ ออกไปออกไป เกมนี้ไม่เกี่ยวกับรายการเรา เรายังไม่ได้โหลดมาเล่น อันนี้ผมจะ cast เกมในมือถือแบบรัวๆล้วนๆเลยครับ ถ้าเป็นเกมในคอมนะ ผมจะไอ้นี่ครับ Dead by Daylight แหมแต่คงต้องรออีกนานครับ เพราะตอนนี้คอมพัง ผมก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไปเล่น Dead by Daylight อ่ะ ผมอยากเล่น Dead by Daylight ฮะ อยากเล่นมาก แต่ตอนนี้เรามาสู่สถานการณ์อันตึงเปี้ย เอ้ยไม่ใช่ ตึงเครียดครับ ยังจะเล่น โอ้โห ของเราเพิ่งตายตัวเดียวเอง โอ้โห ธนูแม่ง โอ้โห ธนูแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ ผมบอกเลย ดูดิ แต่มันคงไม่ขี้โกงหรอก เรากากเองอะ เราอยู่สองตัวจะชนะแม่งไหมเนี่ย ไม่ชนะเหรอ ไม่ เฮ้อ ตาย โอ้ shit shit the fuck เราต้องเอาไปแก้ทาง แก้ทางมัน ไป เฮ้ย เอาไป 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 เนี่ย เอาไปแค่สองตัวพอ เฮ้ย โล่มาไว้ตรงนี้หน่อย เฮ้ย โอ้ กดผิด โอ้ย ชิบหายแล้วไงครับผม โอ้โห สวยแล้ว งานนี้ จะชนะไหมเนี่ย ตุ๋ยหลังมัน เออ ดีมากลูกพ่อ ตุ๋ยหลังมัน ดีมาก ตุ๋ยหลังมัน ไม่ ตุ๋ยหลังมันลูกพ่อ ตุ๋ยมันดิ เฮือ ตายแล้วครับ ปะโถ เริ่มหัวร้อนแล้วนะเว้ย เฮ้ย หัวร้อนเกมมิ่ง เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ที่เราจะชนะมัน เฮ้ย มีธนูใช่ไหม เราจัดให้นาย เรารู้ว่านายชอบ ธนูเหรอ ธนูเหรอ ธนูใช่ไหม เพื่อน ธนูใช่ไหม ธนูเฮือแม่งยิงเฮือเอาแหละ ธนูเพื่อนยิงมันสิเพื่อน ยิงมันสิเพื่อน เออ นั่นแหละล่อมันไว้ก่อน เออ นั่นแหละ ไป เดี๋ยวสองตัวดูดิจะชนะไหม อ่ะเอา ชิบหายแล้วครับผม มันตายไปแล้วยิงแม่งเลยดีมากไอหัวแดงไอหัวแดงยิงมันดีมากหัวแดงหัวแดงลูกปอ ยิงมันยิงมันดิลูกเฮ้ยยิงมันดิเฮ้ยชิบหายแล้วไงครับผม ยิงมัน ยิงมันเฮือ ยิงมันยังเหนียวอยู่เฮือตายห่าเลยครับผม เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะชนะ แต่ไม่ ไปแม่งเยอะๆไปแม่งเยอะๆมาเอานี้มามึง มาไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเริ่มหัวร้อนแล้วครับผมจังหวะนี้ ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงลูกพ่อไอ้แดงลูกพ่อไอ้แดงไอ้แดงดีมากยิงกันไปเลยลูกพ่อ เรามาดูสถานการณ์อันตึงเครียดตรงนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยแม่งหลุดได้ไงวะ แค่ ยิงมันดิโอ้โหลืมไปว่าไอ้ ชิบหายแล้วครับ โถ่ไอ้ธนูตรงนี้นี่ก็ อะไรจะโหดขนาดนั้น ดูฝั่งเราสิครับ โอ้โหดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าฝั่งเราอ่ะแพ้ครับ เฮ้ย ไอเกมนี้อีกแล้วใช่ไหม ออกไปไม่เกี่ยว โอ้คลิปจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มาตานี้ตาสุดท้ายแล้ว ยากอะไรนักหนา จะยากอะไรนักหนา มันจะยากอะไรนักหนา แป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาสัก กลับมาแล้วนะครับผมไปเพิ่มตังมานะครับ ผมไปเพิ่มตังมาเล็กน้อยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วครับผมไปเพิ่มนี่ครับข้างบนเห็นไหมครับข้างบนขวามือครับ นี่ผมจะเห็นว่าตัง อะไรครับ ผมใช้ไปเมื่อกี้แล้วก็เพิ่มคนจำนวนคนให้มากขึ้น เอาไอ้ตัวนี้ไปตัวนี้ไปตัวหนึ่ง มาไป let's go ดูที่ใครจะชนะ คราวนี้ผมเอาจริงอะ เอาจริงเอาจริงเอาจังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะเอาจริงเอาจังฮะ ไงยังไงลูกพ่อยังไง เอาเปล่าเอาเปล่า เจอเปล่าเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะชนะอีกอะ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไม่ใช่เล่น เอาตายห่าเลยครับ โถไม่น่าชมมันเลย ขอชนะสักทีเถอะ โถ คลิปมันจะยาวอะ สักทีเถอะนะ นะ นะ เล่นด่านนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ย บอกเลย ถามหน่อย ยิงมันสิเว้ย นั่นแหละ นั่นแหละ ดีมาก ดีมาก ชนะสักทีครับผม เย่ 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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เนี่ย แป๊บนึง แป๊บนึง ขอไปคลิปแบบเต้ๆหน่อย เต้ๆ เอ้ย นี่ไงโฮม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่มา รับชมรับดูจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงกำลังใจทำคลิปต่อ เย่ๆ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อ้าว